เด็กสาวสุดประหลาดคนนี้ต้อนรับเอเลี่ยนที่เข้ามาทานอาหาร โดยเอเลี่ยนไม่รู้เลยว่าเมนูเหล่านั้น เธอได้ปรุงมันด้วยซอสพริกปีศาจรสร้อนแรง เธอราดซอสบางอย่างลงไปทำให้หน้าตาอาหารดูน่าลิ้มลอง แต่เพียงคำแรกที่กัดลงไป เอเลี่ยนก็เริ่มมีอาการผะอืดผะอมและอาเจียนออกมา มันหนีไปทันที เด็กสาวหัวเราะอย่างภูมิใจในกลอุบายของตน ไม่นานนัก ลูกค้าคนใหม่ก็ปรากฏตัว เป็นชายรูปร่างคล้ายมันฝรั่ง เธอวางแผนจะทำให้อับอาย ด้วยการเสิร์ฟอาหารปีศาจแบบเดิม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้เธอตกตะลึง เขากินอย่างเอร็ดอร่อย เลียจานจนสะอาด พร้อมทั้งขอเพิ่มอีก เด็กสาวจึงงัดเอาสูตรอาหารฝันร้ายที่สุดออกมา ทั้งเบอร์เกอร์ลิ้น ฮอทดอกฟัน แต่เขาก็กินทุกอย่างอย่างมีความสุข เมื่อเธอไถสเก็ตไปรอบครัว ปรุงอาหารพิสดารขึ้นเรื่อยๆ เขาก็ซัดลงท้องจนหมดในพริบตา จนกระทั่งจานที่ร้อย เขาจึงอิ่มเอมเป็นครั้งแรก เธอโกรธเกรี้ยวกับความตะกละไม่สิ้นสุดของเขา เธอจึงโยนเขาออกจากร้าน หลังจากที่เธอกำลังจะปิดร้าน เขาก็หวนกลับมาพร้อมพาเพื่อนฝูงมากมายติดตามมาด้วย